กับผมพันเอกตรีเพิ่มผล
พันห้าที่สองครับ
ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี
เรียบ เอา อก อึบ เรียบ
น้องๆผู้การฐานพรานผู้พันเราก็พัก ถ้าไม่พักก็ขอให้ทำงานเต็มที่
ฐานจุบังกุยครับหน่วยปฏิบัติที่สองของร้อยทหารราบที่สองสองหนึ่งครับ
ขออนุญาตต่อครับ ขออนุญาตต่อครับอยู่ฐานบริการบุตรางครับ
โอเคครับ
ขออนุญาตต่อครับผมสองหกศูนย์หกครับ
อยู่ฐาน
อยู่ฐานบันไดครับครับ
แดงก็อยู่กึ่งกลางปราสาท แต่ไหนมันก็คือมันยึดถือตามนั้น
ครับจะ มีในบุคคลท้อง ระเวท
ท่านชื่ออะไร
คณะชุมเอง ชินราชันเมษา
โอเคขอบคุณมากครับด้วยกันแค่นี้โอเค
สวัสดีครับ